สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยจุดหนึ่งห้า จุดนะครับ แหมก็เรียกได้ว่าเกือบจะหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดไปแล้วนะครับ โดยดัชนีวันนี้นะครับก็ปรับลดลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ สามสิบห้าจุดเก้าห้า จุดนะครับ หรือว่าติดลบไป สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็เกือบเกือบ หกหมื่น ล้านบาทด้วยกันนะครับ ก็ เรื่องของการเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับในวันนี้ก็เรียกว่าเป็นทางลงแบบทางเดียวเลยนะครับ ลงแบบวันเวย์เลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายเนี่ยก็ลงไปแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นในกลุ่มทิปด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งในส่วนของตลาดหุ้นฟิลิปปินส์นั้นนะครับ ก็ลงไปแรงเช่นกันนะฮะ วันนี้ก็ติดลบไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผม แล้วก็ทางด้านของตลาดหุ้นอินโดนีเซียนะฮะ วันนี้ก็ลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเช่นกันนะครับ ส่วนตลาดหุ้นในภูมิภาคอื่นๆนะครับ ก็ บางตลาดก็ปรับลง เยอะพอสมควรเหมือนกันอย่างทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็ลงไปประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ แล้วก็อื่นๆก็ลงไปไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มีบางตลาดที่อาจจะเขียวสวนกันขึ้นมาได้ อย่างทางด้านของตลาดหุ้นจีนวันนี้นะครับ ก็บวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าก็ บวกไม่เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะกระจายตัวกันนะครับ โดยปัจจัยหลักเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับ โดยเฉพาะพวกหุ้นน้ำมัน แล้วก็หุ้นโรงกลั่นวันนี้นะที่ลงไปแรงนะครับ ตามทางด้านของ ราคาน้ำมันโลกนะครับ ที่เมื่อวานก็ลงไปค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีความกังวลนะฮะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะย่ำแย่กว่าที่คาดนะครับ แย่กว่าที่ประเมินกันเอาไว้ก็ผลมาจาก เรื่องของ ตัวโควิด สิบเก้า ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ก็ไปกดดันนะเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจบ้านเราด้วยนะครับ โดยในวันนี้ทางด้านของมหอการค้าไทยนะครับ ก็ปรับประมาณการ จี ดี พี ลงมาด้วยนะครับ ก็ลงมาอยู่ที่ในกรอบนะครับ ติดลบ สี่จุดเก้า ถึงลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของบ้านเราประจำวันนี้นะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ ยี่สิบเก้า รายนะครับ แล้วก็สะสมนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะฮะ แล้วก็ มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ สาม รายด้วยกันนะครับ ก็สะสมเสียชีวิตอยู่ที่ สี่สิบหก รายนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่ม Property Fund and REIT นะครับก็ไหลเข้าในหุ้น เอฟ ที REIT นะครับแต่ว่าก็ ไหลเข้าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของกลุ่ม Property Fund and REIT ตรงนี้นะครับ ส่วนกลุ่มนะฮะที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับวันนี้ก็ไหลออก เยอะเลยทีเดียวหลายกลุ่มเลยนะครับผมหลักๆก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับก็ไหลออกจากหุ้นปตท.แล้วก็หุ้น กัลฟ์ นะครับ อีกกลุ่มนึงเป็นทางด้านของกลุ่มการเงินนะครับก็ไหลออกจากหุ้นแบมกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับไหลออกจากหุ้น บี บี แอล แล้วก็ Tisco นะครับแล้วก็ทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับไหลออกจากหุ้น พี ที ที จี ซี รวมถึงกลุ่มขนส่งนะครับไหลออกจากหุ้น เบม แล้วก็ บี ที เอส นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับเป็นทางด้านของการบินไทยนะครับวันนี้ขึ้นไปซีลิ่งอีกแล้วนะครับบวกขึ้น บวกขึ้นไป สิบสี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ช่วงบ่ายนะฮะมีกระแสข่าวนะครับว่าทางด้านของรองนายกสมคิดนะครับก็ได้ หารือกันนะครับแล้วก็อาจจะให้มีการจัดตั้งคณะทำงานอย่างไม่เป็นทางการขึ้นนะครับโดยมีตัวแทนจากกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงคมนาคมนะฮะเพื่อที่จะดูแนวทางเร่งด่วนนะครับในช่วงระยะเวลา สามถึงหก เดือนข้างหน้านี้นะครับในการที่จะช่วยประคับประคองแล้วก็ปรับโครงสร้างการบินไทยไม่ให้ล้มนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการหารือรายละเอียดกันในสัปดาห์หน้านะครับแต่ว่าราคาหุ้นก็ไม่รอนะครับไม่รอสัปดาห์หน้านะวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นขึ้นไปชนซีลิ่งอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม ส่วนหุ้นอื่นๆที่มีการปรับขึ้นมานะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ บี จี ซี นะครับ วันนี้ก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เนี่ยได้ประโยชน์จากทางด้านของราคาน้ำมันที่ลงมานั่นเองนะฮะก็เลยทำให้ ตัวต้นทุนนะครับต้นทุนพลังงานนะต้นทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็มีการปรับตัวลดลงมานั่นเองนะฮะก็ดีต่อเรื่องของผลประกอบการนะของหุ้น บี จี ซี นั่นเองครับ ส่วนหุ้นที่ปรับลงแรงนะครับแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็อย่างที่เรียนกันมาในตอนต้นนะครับก็คือทางด้านของหุ้นน้ำมันนะฮะหุ้น โรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ ก็อย่างเช่นทางด้านของปตท.นะครับวันนี้ก็ติดลบไป หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปตท.สผ.ครับติดลบไป ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ พี ที ที จี ซี ติดลบไป แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท็อปครับติดลบไป ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ อาร์ พี ซี ครับติดลบไป หกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี ซี พี ครับติดลบไป หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึง เอส พี อาร์ ซี นะครับก็ ติดลบไป หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หุ้นพลังงานโรงกลั่นก็ลงแบบว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ลงกันโดยพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ ส่วนทางด้านของหุ้น Consumer Finance นะครับวันนี้ก็ลงไปหนักเช่นกันนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของ เค ที ซี นะครับติดลบไป แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อีออน นะครับติดลบไป หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าราคาทางด้านของราคาหุ้นนั้นก็ขึ้นมานะฮะเกิน มูลค่าเหมาะสมไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีความเสี่ยงนะฮะเรื่องของ คุณภาพสินทรัพย์นะครับที่ยังรออยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับซึ่งก็เลยไปฉุดให้ทางด้านของ เอ็ม ที ซี นะครับวันนี้ก็ลงไปนะฮะ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สวัสด์ครับวันนี้ก็ติดลบไป สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลงตามกันมาด้วยนั่นเองนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบจะทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็บวกขึ้นมาเนี่ยเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับบวกขึ้นมาได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ Gold Spot ครับบวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญกับอีก แปดสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาเช่นกันนะครับบวกขึ้นมาประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด เหรียญกับอีก สี่สิบ เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้อ่อนค่านะครับอ่อนค่าลงมาอยู่ที่ สามสิบสองบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ